ตาพร้อมนะครับ
พร้อมครับผม
สีเหลือง
อ๋อยอ๋อยอ๋อย นั่งกันอยู่ตั้งหลายคนไม่มีใครหัวเราะสักคน
สีเหลือง
Yellow
มี
อีโต้
เอา
อังโล
สมาร์ทโฟน
อินฟิโนเฮ้ย Infinix Hot สิบ S สมาร์ทโฟนสายเกมสเปคแรง ราคาไม่ถึง ห้าพัน บาท มาพร้อมกับสโลแกนสุดเท่ Game on now เปิดเกม พร้อมลุย Infinix Hot สิบ S เด่นมาก ๆ ในเรื่องของราคานะครับ เพราะฉะนั้นเราเอามาขิงกันตั้งแต่ต้นคลิปเลย โดย Infinix Hot สิบ เอ็กซ์ รุ่นความจุ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด จิกะไบต์ แรม หก จิก ราคาจะอยู่ที่ สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท และในรุ่นความจุ หกสิบสี่ จิกะไบต์ แรม สี่ จิก ราคาจะอยู่ที่ สี่พันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาท ฟังมาถึงตรงนี้หลาย ๆ คนน่าจะเริ่มสงสัยกันแล้วว่า เฮ้ย นี่มันสมาร์ทโฟน gaming นะ ออกแบบมาเพื่อเกมราคาแบบนี้มันจะไหวเหรอ เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะแบไต๋ Infinix Hot สิบ S ไปฟังพร้อมๆกันครับ Game on now เปิดเกม พร้อมลุย และนี่ก็คือหน้าตาของ Infinix Hot สิบ S นะครับ สามารถสังเกตได้จากฝาหลังและตัวกล่องนี่ว่าเป็นตัว Limited Edition ที่มีการ collab ร่วมกับ Mobile Legends ซึ่งจริง ๆ แล้วเนี่ย ตัวนี้ไม่มีวางขายในประเทศไทย แต่ทาง Infinix เขาก็ใจดีส่งมาให้พวกเราได้รีวิวกันครับ และนี่ก็คือหน้าตาตัวกล่องนะครับ จะเห็นว่าตัวชื่อรุ่นนี่สกรีนเป็นเงาสะท้อนตรงนี้เท่เลย เลื่อนลงมาจะเห็นตัว Limited Edition ที่ collab ร่วมกันนี่โชว์กังฟูบอยเท่ทีเดียวครับ แต่ตัววางขายจริงจะไม่มีตัวนี้นะ ส่วนตัววัสดุโดยรวมของกล่องนี้เป็นกระดาษแข็งแบบดีๆหน่อยครับ ผมขอให้ดูเลยก็แข็งแรงทนทานดี ที่สำคัญก็คือตัวนี้ซื้อมาไม่ต้องทิ้งก็ได้ ผมว่าเอาไปวางโชว์ก็เท่ดี มาดูที่ตัวเครื่องกันบ้างนะครับ นี่ตัวเครื่องวัสดุโดยรวมแล้วนี่เป็นพลาสติก มิติเครื่องก็จะใหญ่แบบนี้ เพราะด้วยความที่เป็นสมาร์ทโฟนที่ออกแบบมาเพื่อเล่นเกมเหมือนสโลแกนเขาไง Game on now เปิดเกมพร้อมลุย ตัวเครื่องก็จะใหญ่ประมาณนี้ทำให้จับถนัดมือดีฮะ ทางด้านฝาหลังตรงนี้ครับจะมีการสกรีนโลโก้ Infinix Mobile Legends และ Legendary เป็นตำนานตรงนี้ แต่อย่างที่บอกว่าตรงนี้เป็นรุ่นพิเศษ เพราะฉะนั้นแล้วในรุ่นที่ขายจริงก็จะตัดโลโก้ของ Mobile Legends และ Legendary ออกไป แต่ว่าจะมีการสกรีนเป็นลายกราฟิกเพชรๆแบบนี้เหมือนกัน มาดูที่ทางด้านของน้ำหนักตัวเครื่องนะครับ โดย Infinix Hot สิบ S จะมีน้ำหนักอยู่ที่ สองร้อยสิบ กรัม ก็ถือว่าสมน้ำสมเนื้อกับตัวขนาดนะฮะ แต่สิ่งที่ผมประทับใจมากๆจากการดูภาพรวมเนี่ยก็คืองานประกอบถือว่าแน่นทีเดียวฮะ ดูตามโครงตามขอบเนี่ย ถ้าพูดเป็นภาษาบ้านๆก็คือไม่รู้สึกว่ามันปอกแป๊กนั่นเอง นี่ใช้ได้นะ มาดูที่ทางด้านของหน้าจอนะครับ จริง ๆ แล้วนี่ก็เป็นเหตุผลที่ว่าทำไมตัวเครื่องเนี่ยมิติมันต้องใหญ่แบบนี้ เพราะว่าปกติเวลาเราเล่นเกมเนี่ยเราจะอยากได้ตัวหน้าจอที่มันใหญ่ แบบนี้เลยมันจะเต็มตา โดยตัวหน้าจอตัวนี้ครับจะมีขนาดอยู่ที่ หกจุดแปดสอง นิ้ว เอช ดี Plus ความละเอียดจะอยู่ที่ เจ็ดร้อยยี่สิบ คูณ หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบ โดยจะมีมิติเนี่ยเขาบอกว่าอิงมาจากมิติของหน้าจอโรงภาพยนตร์เลยนะครับ นี่มันจะเป็นแบบนี้ และที่สำคัญนะครับ ไฮไลท์ของหน้าจอตัวนี้เลยคือความเป็น Ultra Smooth Display เพราะเขาให้ Refresh Rate เนี่ยสูงถึง เก้าสิบ เฮิรตซ์เรียกได้ว่าเล่นเกมลื่นไหล ไม่มีขัดใจแน่นอน จริงๆ การจะเล่นเกมให้สนุกเนี่ยครับ นอกจากมีหน้าจอที่ดีแล้วนะ ซี พี ยู มันต้องมาด้วย โดย Infinix Hot สิบ S เนี่ยครับ ใช้ ซี พี ยู เป็นของ MediaTek Helio จี แปดสิบห้า ซึ่งจะประมาณราวๆเดียวกันกับ Snapdragon หกหกศูนย์ แต่ จี แปดสิบห้า เนี่ยครับ จะมีข้อดีจริงๆ เลยก็คือสามารถรีดศักยภาพของตัวเครื่องออกมาได้มากที่สุด แต่กินแบตน้อยกว่า นอกเหนือไปจากนั้นครับ ยังมีการทำงานร่วมกับ Darling Ultimate เอ ไอ Game Booster มันช่วยอะไร เอ ไอ ตัวนี้ ตัวนี้จะช่วยในเรื่องของการประมวลกราฟิกล่วงหน้าเพื่อลดค่า latency หรือถ้าเราพูดกันง่ายๆ ก็คือลดอาการ lag เวลาเราเล่นเกมนั่นเองฮะ นอกเหนือไปจากนั้นจะมี game mode ปิดแจ้งเตือนปิด notification ไม่มีใครรบกวนเราได้ระหว่างเล่นเกม พูดมาถึงตรงนี้ต้าว่าหลายๆ คนอาจจะยังไม่เห็นภาพครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวต้าจะเอา Infinix Hot สิบ S ไปทดสอบกับเกมจริง ๆ กันเลยดีกว่า ไป นี่ครับ ตอนนี้ต้าเข้ามาลองเล่นเกม Mobile Legends ให้ดู จะเห็นนะครับว่าภาพลื่นไหลมาก และนี่ครับ ดูนะ ไม่มีอาการหน่วง ไม่มีอาการ lag อาการ delay ให้เห็นเลยฮะ อาจจะส่วนหนึ่งเป็นเพราะว่าตอนนี้กำลังปรับให้มันเป็นแบบมาตรฐานภาพแบบต่ำที่สุดอยู่ เดี๋ยวผมจะปรับให้เป็นแบบสูงที่สุดดูฮะ ขอฆ่าคนนี้ก่อน S เย่แล้วก็จะปรับให้ดูว่าระดับสูงสุดนี่เป็นยังไง จริง ๆ สามารถปรับให้ถึงสูงสุดตรงนี้ได้เลยนะ เพียงแต่ว่าเราจะต้องทำการเสียบสายชาร์จเข้าไปก่อน ตรงนี้ไม่มีไม่เป็นไรเดาเอาเท่าที่ได้ทำให้ดูว่าระดับสูงนี่ครับ ผมก็ยังไม่รู้สึกว่ามัน delay มันหน่วงอยู่ดีนะ frame rate ก็ไม่ตก โอ้ดีเลยครับดีเลยครับ เดี๋ยวผมขอลองเข้าไปตรงที่เป็น teamfight หน่อย บางเครื่องที่เคยเจอมาเล่นปกติเนี่ยอินเตอร์ฟง interface เนี่ยลื่นแหละ พอไป teamfight ปุ๊บ เละ เดี๋ยวจะทำให้ดูครับว่าเข้า teamfight เป็นไงมาดิมาดิก็ไม่ lag นะ ไม่ delay นะ โอ้เยี่ยมเลยฮะ แล้วเดี๋ยวต้าจะลองเกมที่มันหนักกว่านี้ดูหน่อย เกมนี้อาจจะรู้สึกเป็นโจทย์ที่ง่ายไปสำหรับเครื่องนี้ เดี๋ยวผมจะลองเป็น Genshin Impact ดูฮะ ไปลองดู แล้วตอนนี้ครับต้าเข้ามาอยู่ใน Genshin Impact แล้ว อย่างที่เห็นนะครับว่า frame rate นี่ถือว่าตกอย่างเห็นได้ชัด อาจจะเป็นเพราะว่าตอนนี้ต้าปรับเป็นแบบคุณภาพภาพนี้สูงสุดเลยฮะ เน้นให้ดูว่ามันสามารถพอจะเล่นได้นะ เพียงแต่ว่ามันจะกระตุกกระตุกหน่อยแบบนี้ ไม่ยากฮะ ไปปรับค่าซะ ไปเซตมันซะฮะ ตรงนี้กราฟิกครับ นี่เป็นแบบ highest สูงที่สุดอยู่ มันจะเตือนเลยนะครับว่าตอนนี้ตัว ซี พี ยู เนี่ย ตัวเครื่องเนี่ย มัน overclock มันทำงานเกินไปอยู่ฮะ เราก็ปรับลงมาซะ lowest เอ้า ต่ำที่สุดเลยครับ นี่ตัวเครื่องก็จะบอกเราแล้วว่ามัน smooth มันจะสามารถทำงานได้อย่างราบรื่น มันจะราบรื่นจริงหรือเปล่า มาดูอู้ นี่เอาแค่ตอนนี้เข้าออก setting ก็เห็นแล้วครับว่า frame rate มันต่างกันมาก โอ้โห นี่ขนาดไม่ต้องไปสู้ผมก็รู้แล้วเนี่ย ผมสามารถสรุปให้เลยได้สั้นๆนะว่านี่เป็นมือถือระดับ ห้าพัน บาทเครื่องแรกที่ผมเห็นว่ามันเล่น Genshin Impact ได้ คือถ้าให้เทียบกับตัวราคาเนี่ย ผมว่านี่ทำได้ดีมากเลยนะเนี่ย แต่มันมีสิ่งหนึ่งฮะที่แตกต่างกับตอนที่เล่น Mobile Legends นิดหน่อย ตอนเล่น Mobile Legends นะครับผมเล่นไปประมาณ หนึ่ง ชั่วโมง ความร้อนที่รู้สึกกับนิ้วเนี่ยมันเป็นแค่อุ่นๆ แต่พอเข้ามาเล่น Genshin Impact ครับไม่นานเลย รู้สึกว่ามันร้อนนิ้วขึ้นมาอีกนิดนึง น่าจะเป็นเพราะว่าตัวเกมเนี่ยมันหนักกว่าด้วยแหละ แต่ถ้าให้พูดโดยรวมแล้วนะ ถ้าใครที่คิดจะกำเงิน ห้าพัน บาทซื้อมือถือสักเครื่องเพื่อจะเล่นเกม สุดยอด และนี่เป็นผลการทดสอบกับโปรแกรม ทรี ดี Mark นะครับ ในโหมด Wildlife Stress Test ได้คะแนนเสถียรอยู่ที่ราวๆ เจ็ดร้อยยี่สิบ คะแนน ส่วนการทดสอบกับโปรแกรม Geekbench ไฟว์ แบบ Single Core อยู่ที่ สามร้อยหกสิบแปด คะแนนครับ ส่วนของ Multi Core จะอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบแปด คะแนนเลยครับ นอกจากเรื่องเกมเรามาดูเรื่องกล้องกันบ้างดีกว่านะครับ โดย Infinix Hot เท็น เอส ให้เรามาทั้งหมด สี่ เลนด้วยกัน ประกอบไปด้วย หนึ่ง กล้องหลัง สี่สิบแปด ล้านพิกเซล สอง เอ ไอ Cam สาม เลนชัดลึก สอง ล้านพิกเซล และสุดท้ายเป็นกล้องหน้า แปด ล้านพิกเซลครับ ซึ่งในการถ่ายภาพเราสามารถเปิดโหมดให้ถ่ายเต็มความละเอียด สี่สิบแปด ล้านพิกเซลได้ครับ แต่ถ้าถ่ายทั่วๆไปไม่ได้เอาภาพมาซูมเนี่ย ใช้โหมด สิบสอง ล้านพิกเซลก็พอแล้วฮะ จะให้คุณภาพโดยรวมเนี่ยดีกว่า ส่วนกล้องหน้าจะสูงสุดอยู่ที่ แปด ล้านพิกเซลครับ ในส่วนของ เอ ไอ Cam ครับของ Infinix Hot เท็น เอส เนี่ยไม่ได้ย่อมาจาก Artificial Intelligence นะฮะ แต่ย่อมาจาก Auto Identify ซึ่งจะช่วยระบุว่าภาพที่เราถ่ายนั้นเป็นภาพประเภทไหน เช่นเป็นภาพ Portrait ภาพ Food ภาพ Text จากนั้นกล้องก็จะมีการตั้งค่าการถ่ายให้ออกมาเหมาะสมกับภาพนั้นๆ ซึ่งเราสามารถถ่ายได้ถึง สี่สิบแปด ล้านพิกเซลเช่นกันครับ ในส่วนของโหมดอื่นๆที่น่าสนใจก็มีอยู่ครบครับ ไม่ว่าจะเป็น Beauty เอ อาร์ Shot Slow Motion Panorama Time Lapse รวมไปถึง Documents ด้วยครับ รวมไปถึงมีโหมด Super Night สำหรับถ่ายภาพกลางคืนฮะ ซึ่งการถ่ายกลางคืนถือว่าค่อนข้างโอเคเลยนะ ยังสามารถเก็บรายละเอียดได้แม้ในที่แสงน้อย และนี่ก็คือคุณภาพภาพและเสียงจากกล้องหน้าของ Infinix Hot สิบ เอส นี่แหละครับ โดยทั้งกล้องหน้าและกล้องหลังนี้จะได้ความละเอียดสูงสุดอยู่ที่ สองเค ด้วยกันทั้งคู่ แต่น่าเสียดายว่าทั้งคู่เนี่ยไม่มีระบบกันสั่นมาให้ เพราะฉะนั้นถ้าเอาไปถ่ายอะไรที่เคลื่อนไหวเยอะๆ มีmovement สูงๆเนี่ยแนะนำว่าทำมือแข็งๆไว้ระวังภาพมันสั่นด้วยนะครับ อีกหนึ่งจุดครับที่น่าสนใจมาก ๆ ของ Infinix Hot สิบ S นั่นก็คือตัวแบตเตอรี่ เพราะทาง Infinix เขาให้มาจุใจสูงถึง หกพัน มิลลิแอมป์แล้วเขาก็เคลมมาด้วยนะครับว่าถ้าเราวาง standby ไว้เฉย ๆ แบบนี้เนี่ยอยู่ได้นานถึง หกสิบสอง วัน สอง เดือนกับอีกนิด ๆ สูงมาก ๆ แล้วด้วยความที่ต้าอยากรู้เนี่ย ก็เลยเอาไปเล่นเกมมา ประมาณ หนึ่ง ชั่วโมง แบตเนี่ยลดลงไปประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์เท่านั้นเองครับ อึดมาก ๆ เลยแหละ นอกจากนี้ครับยังมีฟังก์ชันที่จะเข้ามาช่วยประหยัดพลังงานถึง สอง ตัวด้วยกัน ตัวแรกครับจะเรียกว่า Power Marathon Mode นี่จะอยู่ในหน้า Setting เราจะเห็นเลยนะครับว่าเขาสามารถประหยัดพลังงานได้ยังไง โดยการทำงานของโหมดนี้ครับ มันจะเป็นการปิด Setting บางสิ่งบางอย่างของตัวเครื่องออกไป แต่การทำงานในภาพรวมเนี่ยยังใช้เครื่องได้เหมือนเดิม นี่มันจะบอกเลยนะฮะว่า estimate four point two hours can be extended ก็คือสามารถขยายเวลาเพิ่มเวลาได้ประมาณ สี่จุดสอง ชั่วโมง ก็คือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์แบบที่ผมบอกเมื่อกี้ ผมลองเปิดให้ดูปึ๊บ อ่า นี่เวลาเพิ่มขึ้นมาแล้ว ซึ่งถ้าตรงนี้ยังไม่พอคุณอยู่ในสถานการณ์ฉุกเฉินจริง ๆ คุณสามารถใช้เป็น Ultra Power Saving ได้ พอเราดูตรงนี้เนี่ย เขาจะบอกเลยนะว่ามันจะเพิ่มขึ้นมา สองร้อย กว่าชั่วโมง เพราะว่าตอนนี้แบตมันมีเยอะด้วย Ultra Power Saving ครับ จะเป็นการปิดการทำงานส่วนใหญ่ แทบจะทั้งหมดของตัวเครื่องเลย ถ้าผมกด enable เข้าไปปุ๊บ จะเห็นเลยนะครับว่าการทำงานที่เหลืออยู่เนี่ย จะเป็นการโทรเข้าโทรออก เป็นการส่งข้อความดูปฏิทินทำได้แบบนี้ประมาณนี้ครับ มาดูในส่วนของสเปคอื่น ๆ ที่น่าสนใจนะครับ ระบบปฏิบัติการเนี่ยให้มาเป็น XOS เจ็ดจุดหก based on Android สิบเอ็ด RAM หก กิกะไบต์ ความจุ ร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ อย่างที่บอกไปในตอนแรก มีสแกนนิ้วมาให้ด้วยครับ อยู่ด้านหลังตรงนี้ นี่ตรงนี้นะ เดี๋ยวผมสแกนให้ดูจึ๊กเดียวผ่าน นี่ แล้วก็จะมีสแกนปลดล็อกด้วยใบหน้านะครับ เซ็นเซอร์จะอยู่ข้างบนตรงนี้ ส่วนถาดใส่ซิมที่ให้มาครับ เป็นแบบ สาม ช่องก็คือจะมีช่องใส่ซิม สอง ช่อง แล้วก็ micro เอส ดี card อีก หนึ่ง ช่องนั่นเอง มาดูทางด้านล่างนะครับ ก็จะเจอกับช่องลำโพงเดี่ยวตรงนี้ แล้วก็มีช่องหูฟัง สามจุดห้า มิลลิเมตรมาให้ ตัวพอร์ตชาร์จครับ เป็นแบบ micro ยู เอส บี นั่นเอง แล้วก็ตัวเครื่องครับ รองรับเป็น สี่จี ยังไม่ได้รองรับเป็น ห้าจี นะครับ แต่ว่าพูดจริงๆครับ ราคาแบบนี้นะ ถ้ามี ห้าจี ผลิตไม่ทันขายแน่นอน มาถึงข้อสังเกตนะครับ ต้าเจอมา สอง จุดด้วยกัน จุดแรกก็คือหน้าจอฮะ ถึงแม้ว่าจะให้หน้าจอมาใหญ่เต็มตา แถมให้ refresh rate มาสะใจลื่นถึงขนาด เก้าสิบ เฮิร์ตซ์เนี่ย จริงๆ ถ้าเพิ่ม step เพิ่มคุณภาพภาพเข้าไปอีก หนึ่ง step จาก เอช ดี Plus ขึ้นมาเป็น Full เอช ดี เนี่ย ต้าว่าจะสุดมาก ๆ เลยครับ และอีกจุดหนึ่งก็คือไม่มีระบบ Fast Charge มาให้ครับ แล้วด้วยความที่ตัวแบตเตอรี่เนี่ยใหญ่มาก หกพัน มิลลิแอมป์ต้าลองเอาไปชาร์จตั้งแต่ สองเปอร์เซ็นต์ไปถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยใช้เวลาประมาณ สอง ชั่วโมงกว่าๆ แต่ว่าไอตัว หกพัน มิลลิแอมป์ที่ให้มาเนี่ยครับ พอเอามาใช้จริงๆเนี่ยหนึ่ง cycle เนี่ยเราสามารถใช้งานเต็มๆ หนึ่ง วันแบบไม่ได้ชาร์จเลยก็ได้นะฮะ รีวิวมาถึงตรงนี้เรามาบอกราคากันอีกทีดีกว่าครับ โดย Infinix Hot สิบ S ในรุ่นความจุ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ แรม หก จิก ราคาจะอยู่ที่ สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ในรุ่นเล็กความจุ หกสิบสี่ กิกะไบต์ แรม สี่ จิก ราคาจะอยู่ที่ สี่พันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นเองฮะ ถ้าเราลองมาเทียบความสามารถและราคาดูก็จะพบว่ามันคุ้มมาก ๆ เลยครับ ของดีและถูกยังมีอยู่จริงในโลก ต้าชี้เป้าให้แล้วไปตามกันเลยครับ